ต่อกันที่การประชุมกตร.วันนี้นะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจประจำปีนะครับในขณะที่ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เข้าชี้แจงในกรณีโยกย้ายตำรวจที่เกี่ยวข้องกับป้ายโฆษณาซึ่งทางผบ.ตร.ก็ย้ำว่าให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงครับเป็นประธานประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.โดยวาระสำคัญคือการแต่งตั้งโยกย้ายประจำปี 2557 ครับนายตำรวจระดับรองผู้บังคับการถึงสารวัตรซึ่งพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุขั้นตอนการแต่งตั้งโยกย้ายนายตำรวจของกองบัญชาการตำรวจนครบาลและสอบสวนกลางว่าผู้บัญชาการจะเป็นผู้เสนอให้กตร.พิจารณาส่วนกรณีข้าราชการตำรวจยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมให้ทบทวนคำสั่งโยกย้ายจากกรณีป้ายโฆษณาบนป้อมจราจรล่าสุดพบว่ามีการส่งคำร้องเข้ามาเพียงหนึ่งฉบับและได้ส่งเรื่องให้พลตำรวจโทศรีวรารังสีพรามนกุลผู้บัญชาการตำรวจนครบาลทบทวนพร้อมเชิญให้เข้าชี้แจงเหตุผลการโยกย้ายแล้วย้ำให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยภายหลังเข้าชี้แจงกับกตร.ครับว่าปีนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาลมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายข้าราชการตำรวจรวม 73 ตำแหน่งแบ่งเป็นรองผู้บังคับการ 14 นายผู้กำกับการ 59 นายพร้อมยืนยันโยกย้ายตามระเบียบและพรบตำรวจโดยไม่มีการกลั่นแกล้งและที่ผ่านมามีผู้ยื่นร้องเรียนเกี่ยวกับป้ายโฆษณาบนป้อมจราจรเพียง1คนนะครับแต่ไม่ได้ลงชื่อผู้ร้องเรียนเรื่องการโยกย้ายไม่เป็นธรรม ขณะที่พลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรสิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยครับว่ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเสนอโยกย้ายประมาณ 130 ตำแหน่งแบ่งเป็นการย้ายนอกหน่วย 56 ตำแหน่งและส่วนใหญ่โยกย้ายด้วยความสมัครใจนอกจากนี้ยังระบุว่าผู้ถูกโยกย้ายออกนอกหน่วยส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิด 4 เรื่องหลักคือรับผลประโยชน์จากน้ำมันเถื่อนการทุจริตซื้อขายตำแหน่งบ่อนการพนันและการพนันฟุตบอลครับ